ครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ อย่างวะ ผาส้มเสียวกังหันลมร่มเกล้าครับตอนนี้เราอยู่อีกหนึ่งสถานที่นะ หลังจากที่เราไปจุดชมวิวเมื่อกี้แล้วนะครับเราก็ เดินทางนะครับมาเบิงผาอีกผาหนึ่งก็คือผาส้มเสียวนะฮะ ก็บรรยากาศดีครับสถานดีนะถ้าเรามาช่วงเช้าๆที่นี่คือ ดินแดนสวรรค์เลยล่ะพี่น้องแต่ตอนนี้เรามาตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงนะครับจะเที่ยงแล้วนะ โอ้โห สุดยอดมากนะครับนี่คือความสุขครับนี่คือ Holiday on Tour สำหรับ อี พี ร่องคำ มุกดาหารครับ บรรยากาศสุดยอดมาก เอ้ยอย่างลงไปยังไงวะ เฮ้ย อุ้ย อีพออีแม่ ปัดโท วิวนะฮะ เป็นหน้าผาที่โคตรสวยละ สุดยอดมากเลยครับตอนนี้ โอ้โหวิวภูเขาแม่ ปาดภูเขาลูกนี่แม่ เห็นปะ ภูเขาลูกนี่โอ้
Mindset หรือวิธีคิดของผมเริ่มจะเปลี่ยนไป หลังจากที่ผมได้ ตระเวน on tour เก็บบรรยากาศแถวแถวอีสาน แถวแถวบ้านเกิดเมืองนอนผมครับ แต่ก่อนผมคิดมาตลอดว่าอีสานแหล่งท่องเที่ยวนี่ลืมไปเลยเลย ณ ตอนนี้ครับ ความคิดเหล่านั้นผมได้เปลี่ยนไป เพราะความสุขและมนต์เสน่ห์ นะครับของอีสานมีหลายหม้องครับ ที่เป็นแรงดึงดูดทางจิตใจ ของผู้ใดหลายๆคนโดยเฉพาะของผมนี่แหละ ที่อยากให้ผมเข้าไปเก็บบรรยากาศแล้วก็ on tour ไปเบิ่ง ไปค้น ไปเสาะไปหา สถานที่ดีๆ เพื่อที่จะมาเฮ็ดเป็นคอนเทนต์ นะฮะทางช่อง YouTube หรือ Facebook ก็แล้วแต่ล่ะ มื้อนี้ครับบรรยากาศหม้องนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าสะออนนะ สะออนจิตสะออนใจแหละโคตรสะออนอีหลีพี่น้องสำหรับบรรยากาศหม้องนี้โคตรดีนะ นี่แหละครับคือการ on tour นี่แหละครับคือความสุข ของคนบ้านๆลูกหลานอีสานอย่างผม นะฮะการที่เดินทางมาครั้งนี้ เราก็บ่ได้คาดหวังและคาดหมายอิหยังหรอกครับ แต่สิ่งที่เราเจอเนี่ย มันเกินความคาดหวังและคาดหมายแล้วสิ่งที่เราได้เนี่ยมันเกินคำบรรยายครับสำหรับความสุข ของเราไม่ต้องไกลครับแค่ย่างออกจากกรอบไปบ้านบ่ไกล เดี๋ยวเราก็เห็นครับความสุข หรือสิ่งที่เราต้องการหรือมนต์เสน่ห์ต่างๆนะครับพี่น้อง
ความสุข ความสุขคืออะไร
ผมเองก็บ่แน่ใจหรอกครับว่าพี่น้องหรือคุณผู้ชมหลายๆท่าน มีคำถามคือจั่งผมบ่ครับว่าความสุขคืออิหยัง สำหรับผมถามเจ้าของเองแล้วก็ตอบเจ้าของเองว่าความสุขมันคือใจของเราเท่านั้นล่ะครับ ที่กำหนดว่าสิ่งที่เราเฮ็ดอยู่นั้นมีความสุขหรือความทุกข์ ถ้าใจเรารู้สึกว่าสุข เราทำแค่ไหนมันก็สุขครับ ถ้าใจเราบอกว่ามันทุกข์เฮ็ดให้ตายจั่งใดมันก็บ่มีความสุข ทุกอย่างแล้วครับ สิ่งที่กำหนดความทุกข์ ความสุข ความเศร้า หรืออิหยังหลายหลายอย่างนะ ผมเชื่อมั่นเลยว่าจิตใจเรานี่ครับ เป็นตัวกำหนด เป็นตัวบอกว่าเราสุขหรือเราทุกข์ครับ ฝากพี่น้องคุณผู้ชมครับ กดติดตามทุกช่องทางถ้าเห็นคอนเทนต์นะครับสำหรับผมวาทิติศักดิ์ครับสำหรับการ on tour วันหยุดตามหาสถานที่ตามหาแรงบันดาลใจนะครับผม